สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer นะฮะและวันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Incredibox นี่ครับโอเคเอาละข้างบ้านจะด่าไหมเนี่ยเอาละฮะวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Mod Sprunki นะ This is not original นี่ครับ Sprunki This is remaster นะ ก็เขา remaster นะครับของเนียวโกะนั่น BFLOL นั่นเองนะแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามครับเหตุผลในการที่เขาทำเนี่ยก็เพื่อความสนุกสนานนั่นเองนะแล้วก็โปรเจกต์นี้ก็อย่างที่เคยเตือนน้องๆไว้ครับมันมีทั้งความโหดเหี้ยมอำมหิตเลือดสาดนะครับแล้วก็แสงไฟนะครับที่มันแยงตานะเพราะฉะนั้นเด็กๆนะครับควรนะครับจะให้บุคคลที่มีอาวุโสมาดูแลนะเว้ย โอเค this is อ่ะแล้วก็มาสนุกในดินแดน Sprunki กันดีกว่าครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะว่าที่เกริ่นมาเนี่ยมัน mod อะไรวะไปดูนะครับโอ้ Sprunki Rejoice Boss by these two guys สองคนนี้เอาละเฮ้ยน้องๆเท่หรือเปล่าดูครับตัวละครของเขานะฉากหลังก็เป็นเหมือนกับท้องฟ้าแล้วก็มีก้อนเมฆภูเขาสีเขียวนะครับส่วนตัวละครก็ยืนเรียงรายกันนะครับส่วนไอคอนนี่มันโคตรเท่เลยว่ะน้องๆดูดิดูดิเป็นแสงสีนะครับมันสดใสแล้วก็ที่ดวงตาดูเป็นสีขาวๆนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงกันยืดยาวนะครับเดี๋ยวเราจะลองไล่กันดูนะตั้งแต่บีดเลยนะครับตัวแรกนะโอเรนจ้าเฮ้ยนี่มันโคตรเท่ฮะรีจอยฮะ mod นี้ไม่เล่นไม่ได้แล้วโอ้โหดูสิน้องๆตัวละครนะโอเรนตัวแรกออกมาก็เท่เลยนะโอ้ตัวละครแต่ละตัวมีแขนมีขาครับต่อไป Ready โอ้โหมาแนวพังเฉยโคตรหล่อโอ้โหอันนี้คือดีว่ะ remaster คือเยี่ยมฮะและเขาก็เปลี่ยนดนตรีด้วยนะดูสิตัวถัดไปครับครูเกอร์จัดไปหัวฉาบโอ้โห โคตรหล่อ scientist หรือเปล่านักวิทย์ <laughs> โอ้ น้องๆ ชุดมันหล่อว่ะ โอเค มาใส่เนคไทด้วยเว้ย ถัดไปครับ ปันบอด ดูซิจะหล่อแค่ไหนวะ อะไรวะเนี่ย ปันบอด แต่งสีเหลืองครับ ธีมสวยงามน้องๆ เออว่ะ เฮ้ย แล้วซาวก็โอเคนะ ถัดไปสุดท้ายของบีทเลยนะครับ ก็คือวิเนเรีย ดูซิว่าจะสวยไหม ว้าว น้องใส่เอี้ยมฮะ แล้วก็ดูที่ skin ผมก็มีดอกไม้เพิ่มขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปฟัง beat ทุกตัวพร้อมๆกันครับ บอกเลยนะว่าแต่งตัวโคตรเฟี้ยวนะ mod นี้ฮะ โอ้ ดูสิน้องๆ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โอเค สวยสวยสวย ต้องบอกว่าเขาทำ skin ได้สวยมากครับผม เดี๋ยวถัดไปเรามาดูเอฟเฟกต์นะ เริ่มตั้งแต่ตัวแรกนะครับ เกล มาตรงนี้นะ เกล โอ้ นี่ครับ เกล Universal โคตรหล่อเกล ใส่เหมือนสเวตเตอร์นะ หล่อชิบหาย โอ้ แต่ขนหูยาวไปนิดนึง ตัวถัดไป บรัชครับ โอ้ ในที่สุด เหมือนเด็กแถวบ้าน เอาถังมาควบหัว น้ำลายย้อย เออ เนี่ย โอเค ถัดไป กาโนดครับ ดูสิ ครับ อ้าว กาโนด นี่คืออาชีพที่แท้จริงของเขาครับ เขาคือตำรวจจราจร นี่กำลังให้สัญญาณไฟอยู่ โอ้โหเฮ้ย มอดนี้คือดีว่ะ เท่ว่ะ โอเค ตัวถัดไปครับ โอเร็กซ์ โอเร็กซ์ ดูสิ ว้าว จริงๆเขาคือท่านประธานใช่ไหม แต่งตัวมาอย่างหล่อ แต่ว่านักเนคไทไม่พาดบนหัวนะ เฮ้ย อมอะไรวะ เอาแล้ว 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 โอ้ หล่อ หล่อเท่ใช้ได้ <laughs> สุดท้ายครับ สกาย เป็นไงเนาะ ลุ้นลุ้นลุ้นน้องๆลุ้นลุ้น
คือเน่เราจะไปตะวันที่พักเนื้อเดเธออยากจะมา เราทำได้อยู่แล้วโอ้
โอ้โห เขาคือหนุ่มตีเกาหลีครับ ซาลังเฮฮะเจาะหูนะครับ ด้วยกระดิ่ง และการแต่งตัวครับ ขนมิง <laughs> โอเค เฮ้ยพี่บ้า พลาดนิดเดียวไม่ได้เลยนะเอง อ่ะ ฟังพร้อมๆกันครับ นี่คือ เอฟเฟกต์ฮะ เป็นไงครับน้องๆ skin คือหล่อทุกตัวนะบอกเลยนะ mod นี้ โอ้โห reskin ได้เท่มากฮะ อ่ะ ด้านล่างครับเรามาถึงเมโลดี้กันแล้วนะ Mister Sun นะ พระอาทิตย์ โอ้โห แล้วพระอาทิตย์ไม่มีชุดกับเขาเหรอ <laughs> โอเค พระอาทิตย์น่ารักมากฮะ เฮ้ย skin คนวาดรูป skill คนวาดรูปวาดสวยมากนะ โดเบิล
Oh my god.
โอ้โห นี่สิ ฉันคิดมานานแล้วว่านายเนี่ยคือ devil โอ้โห ดูดิครับ เขามีเขา devil และปีกเป็น devil นะ เป็นปีศาจนะเนี่ย ถ้าใส่เขี้ยวอีกนิดนึงคือเหมือนโคตรเลยนะ ตัวถัดไปครับ ตัวที่พี่จิ๊บชอบนะ เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ Mister Tree ดูสิ เป็นไงวะต้นไม้ครั้งนี้ อ้าว ไงวะเนี่ย เฮ้ย เขาเปลี่ยนเสียงใหม่นะ เขาเรียบเรียงใหม่นะครับ แต่เสียดายอยากให้คุณต้นไม้มีชุดกับเขามั่งนะ จริงๆอาจจะเป็นถ้าพี่จิ๊บทำนะ อาจจะเป็นผ้าสามสีมัดนะครับ <laughs> เออนะ เราควรจะให้ต้นไม้นุ่งห่มอะไรกันบ้างนะน้อง อะไรวะ ใจร้ายมาก ตัวถัดไปครับ ไซมอน มาอีกแล้ว อ่ะ แนวเกาหลีอีกแล้ว หล่อเชีย ใส่เป็นเสื้อ เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวเขาเรียกเสื้ออะไรวะ สเวตเตอร์ ไม่ใช่มั้ง เออนะ โอเค สุดท้ายแล้วครับ มิสเตอร์เทอร์เนอร์ โอ้ ในที่สุด ผมก็กลับมา ทดแทนบุญคุณของแผ่นดิน ผมคือนายอำเภอเทอร์เนอร์ครับผม โคตรหล่อ อ่ะ เดี๋ยวลองฟังพร้อมๆกันครับกับเมโลดี้ ดูซิว่าเขาเปลี่ยน เรียบเรียงดนตรีเป็นไงบ้างนะ ก็ดูเท่นะพี่จิ๊บชอบนี่นะ เนี่ย โดเพลเนี่ยครับกับนายอำเภอนะ ดูมันเท่ดีนะ โอ้ reskin ได้แจ๋วฮะ และvoice นะ 4 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรา ไล่ไปเลยแล้วกันนะ Mr. Fun Computer ดูสิ อ้าว
Hello, would you like to have some fun
โอเค
with us right now? Come on, go sing along with us in this fun time.
โอเค เอง ไม่เปลี่ยน เองไม่เปลี่ยน
Hello, would you like to have some fun
ก็ ไม่มีอะไรครับคอมพิวเตอร์วางบน เก้าอี้นะ
with us right now? Come on, go sing along with us in this fun time.
<laughs> น่าจะมี ชุดให้น้องเขาหน่อยมาโถ อีกแล้ว นะ รักไม่เท่ากันอีกแล้วว่ะ อ่ะ ตัวถัดไปครับเวนด้า มาหนู โอ้ เฮ้ย เขาเปลี่ยนว่ะ เปลี่ยนเสียงให้มันรัวขึ้นนะ แล้วก็เสื้อของน้องครับเป็นสายรุ้งนะ โอ้ เวนด้าน่ารักขึ้นเนี่ยครับ ดูไม่โหดนะ และ ถัดไปครับ พิงกี้ ดูสิ โอ้ อ้าว มาอีกแล้วหลวงพ่อมาอีกแล้ว นะครับ แล้วดูพิงกี้ครับ แต่งตัวเหมือนไม่ใช่ผู้หญิงนะ ใส่เนคทงเนคไทนะครับ แต่ถ้ามีคิ้วแบบนี้ก็คือเป็นผู้หญิงนะเนี่ย ดูสไตล์เขานะครับ เขาเขียนคิ้วให้นะ เป็นผู้หญิงทำงานแล้วกันนะ working woman นะครับ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วหลวงพ่อเรานะ จะเป็นยังไงวะ จะหล่อเท่ขนาดไหนวะ ลุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ไปครับ เจวินซับ ว้า คลิปที่แล้วหลวงพ่อเป็นคนจน คลิปนี้มีเสื้อผ้าแต่งตัวเรียบร้อยฮะ โอเคเขาบิดโน้ตนิดนึงนะ ซึ่งเราจะไม่เอาตัวนี้มาใส่นะครับ เพราะว่าเราน่าจะรู้นะว่าจะเป็นเฮอร์เลอร์ใช่ไหม เดี๋ยวขอฟัง voice ทุกตัวครับ มา
Hello, would you like to have some fun with us right now?
โอเค นิดนึงครับเรียบเรียงใหม่
Come on,
ฮะ
go sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun
โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ voice และเดี๋ยวเราจะ mix ใน daytime ก่อน เพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปที่ horror นะครับ พี่จิ๊บคิดว่าน่าจะเป็น horror แหละ อุตส่าห์ทำ mod ขนาดนี้จะไม่ทำได้ไงวะ เดี๋ยวเรา ลอง mix ใน daytime ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าพี่จิ๊บจะ mix ออกมาเป็นยังไงนะ โอเคครับพี่จิ๊บ mix ออกมาประมาณนี้นะ ก็เป็นการรวมเอาตัวละครที่น่ารักน่ารักนะครับ บวกกับเสียงเพลงนะครับ คือจริงๆนะน้องๆอยากไปเล่นก็เดี๋ยวพี่จิ๊บทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันนะครับ คือมัน mix ได้หลายๆอย่างนะครับ ถ้าเราอยากจะเอาเป็น แบบ ไม่เฮ่ๆแบบนี้ก็นี่เป็น Funbot ก็ได้ ก็จะเป็นกลองนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้เป็นเมโลดี้น่ารักน่ารักก็นี่ฮะ Mister Sun นะ มันก็จะตีกับไอ้นี่ใช่ไหม ออกนะครับ นี่ ออก นี่ฮะ อยากได้ horror ก็เอาไอ้หมอนี่ไปนะครับ จะได้เพิ่มความหลอนนิดนึงนะ นี่ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Daytime นะครับที่พี่จิ๊บ mix ออกมานะ ก็แล้วแต่น้องๆจะเล่นเลยนะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้ไอ้หมอนี่นะเกล <laughs> โอเค เอาละเอา ออกสิพ่อ ออกนะ จบไปแล้วนะครับสำหรับ Day นะครับ Daytime นะ และสุดท้ายนะครับ เราจะทิ้งอะไรไม่ได้เลยนะครับ Mod Horror ต้องมีครับ มันต้องมา Mr. Black นะ หวังว่าเขาจะไม่ทำให้เราผิดหวังครับ Mr. Black ไปดูกันฮะ โอเคพวก Mr. Black ไป เอ้า อะไรวะ อ๋อ เป็นเสียงธรรมดาว่ะ เฮ้ย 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 You are not safe พวกนายไม่ปลอดภัย โอ้ ชิบหายแล้ว ที่นี่มันโลกของอะไรวะเนี่ย ข้างบนเป็นเมฆของดวงตาซึ่ง น่ากลัวมากครับ โลกแห่งนี้ ไม่รู้ว่า ใครจะเอาชีวิตรอดจาก โลก Sprunki Horror ได้นะ และคำเตือนข้างล่างครับ อันตราย E3 E3 ย่อจากอะไรวะ Can cause epileptic seizure เหรอ อาจจะทำให้เกิดอาการลมชักได้นะครับ E3 คืออะไรวะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราลองดูครับ ไล่ไปทีละตัวนะ ตัวไหนจะทำให้เป็นลมชักวะ <laughs> ไล่เลยครับ ตัวที่1 บีด โอเรนฮะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ดีว่ะ น้องๆ 2.5D ครับ เกือบเป็น 3D แล้วเนี่ย ถัดไปครับ Ready โอ้เขาจะเป็นสีดำก่อนแล้วก็เปลี่ยนว่ะ นี่ฮะ โอ้โห โอเค โคตรเนียน แล้วมีแสงลงตาด้วยครับ ถัดไปครูเกอร์ จะเป็นสีดำก่อน โอ้โห เฮ้ย ดีว่ะ ฟอนบอท นายจะเป็นยังไงวะ นี่เขามีแบบ ซ่อนไว้ก่อน โอเค เหมือนจะเปลี่ยนบีทไปด้วยนะ หน้าจอแตกครับ สุดท้ายครับ วิเนเรีย ซึ่งเธอไม่ทำให้ฉันผิดหวังทุกครั้ง ดูซิจะโหดแค่ไหน ว้าว โอเค อีหนู น่ารักแบบหลอนๆนะ เฮ้ย มันเท่ว่ะ โอ้โห โคตรเฟี้ยว โอเคครับ บีดประมาณนี้นะ โอ้ เท่จริงๆ อันไหนทำให้เป็นลมชักก่อน ยังไม่เห็นนะ หรือมันจะเวียนหัวจนเป็นลมวะ <laughs> อ่ะ ถัดไปครับ เอฟเฟกต์เกรตัวที่1 มา โอ้ เฮ้ย หน้าตาคือโคตรกลัว โอ้ นี่คือขั้นกลัวระดับสูงสุดของเกรแล้วนะ โอ้ ตาตั้งครับ ช็อกครับ ช็อก บลัดล่ะ โอ้ เฮ้ย ไม่ใช่ นี่มันกาโนดนี่หว่า เอาเขาไม่ได้เรียงเหรอวะ เอาพี่จิ๊บคลิกผิด <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เอากาโนดก่อนก็ได้ แต่ว่าโคตรเท่ว่ะ นะ โอ้ ตัวนี้ตำรวจหล่อครับ จอแตก แล้วก็บรัดครับ หัวแหว่งมาแล้วฮะ ใครกัดหัวฉัน เดี๋ยวหาฆาตกรกันน้องๆ ใครกัดหัวเขานะ โอ้โห ซาวเปลี่ยนนะ โคตรเท่ โอ้วัก ดูดวงตาครับน้องๆ โอ้โห เฮ้ย เจ๋งว่ะ มันจะเป็น 3D อยู่แล้วนะ อีกนิดเดียว น้องๆ โอ้โห เฮ้ย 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 โอ้โห เฮ้ย ซาวดีว่ะ สกายล่ะ โอเค สกายน้ำตาไหลฮะ โอ้ โคตรได้เลยว่ะ มอดนี้ โอ้โหเดือดครับเดือดเดือดครับ โอเค มา โอ้ ใจเต้นเลยฮะ มันเดือดจัดจริงๆเลยน้องๆต่อไปครับด้านล่างนะ เมโลดี้ฮะ เราจะเริ่มจากมิสเตอร์ซันก่อนนะไป เฮ้ย เฮ้ย พระจันทร์ถูกจับ เปิดพระจันทร์พระอาทิตย์ถูกจับ ไม่นะ จับข้าทำไม ไม่จับเขาทำไม เดเบิล ดูสิ โอ้โหนี่ฮะ Devil ฉันมาแล้วร่างจริงของฉัน Epic Devil นึกว่า My Singing Monster โอ้โห Mister Tree ครับผิดหวังไปรอบหนึ่งแล้วจะเป็นยังไงไปดูกัน โอเค เฮ้ยอันนี้ดีว่ะอันนี้ดีว่ะ หลอนว่ะ เป็นต้นไม้ที่หลอนขึ้นนะครับ ตายาวขึ้นนะ และตัวถัดไปครับ ไซมอน โอเคนี่ฆาตกรนี่ฮะ โดนอีกแล้วนะลวดเย็บลูกตาอีกแล้วฮะ เลือดไหลออกตาอีกแล้วครับ ขยันโดนเย็บจังเลยนะเองเนี่ย สุดท้ายครับ มิสเตอร์เทอร์เนอร์ โอ้โห ปากสั่น โอ้โหเพลงโคตรน่าสงสาร เขาถูกยิงฮะ หมองูตายเพราะงูนะพกปืนแล้วก็ยิงเองนะครับโอ้ คือตัวของมิสเตอร์เทอร์เนอร์เนี่ยเขาคิดว่าเขาคงจะออกจากโลกนี้ไม่ได้ครับเขาก็เลยปลิดชีพตัวเองน้องๆ ไม่ต้องไปคิดว่าใครจะยิงเขานะเนี่ย ไป อุ้ย โอ้โหตกใจว่ะ ขนาดกด ให้มันลงไปยังตกใจ และสุดท้ายครับ Voice นะ Mr. Fun ครับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้จะเป็นยังไงไปดู Run away run away run run โอเค คอมพิวเตอร์เองทำได้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะพี่คิดว่านะอันอื่นคือทำดีนะครับแต่ว่าคอมพิวเตอร์ ยัง ไม่ถึงใจ อ่ะ โอเคเป็นด้า โอ้ยอาวุธอยู่ที่มือฮะน้องๆเห็นใช่ไหม ดูดิ นั่นตูว่าแล้วฮะ นางหนูคนนี้ครับ มีดขึ้นสนิมและ หลักฐานคามือฮะโอ้โห ฉันเอง ที่เป็นคนไล่ฆ่าทุกๆคน มิสเตอร์คอมพิวเตอร์ก็บอกแล้วนะมิสเตอร์ฟันเนี่ยครับบอกว่านางนี่แหละนะ ที่เอามีดไล่ฆ่าครับ โอ้โห อ่ะ น้องพิงกี้ยังไงฮะ โอ้โห หน้าน้องดูดิเส้นเลือดที่ดวงตาครับโอ้โห น้องๆ อาการหนักครับ เหมือนกินประทัดเข้าไปในปากแล้วระเบิดเนี่ย ดูดิ แตกครับแตก และจีวินซับหลวงพ่อมาไล่ผีที เฮ้ยตาอะไรเหมือนกันนะ น้องๆโอ้โห หลวงพ่อก็เอาตัวไม่รอดฮะ โอ้ ดูดิครับ น้ำตาเป็นสีดำมาเป็น black นะ black tear ฮะ และสุดท้ายมิสเตอร์แบล็กผู้อยู่เบื้องหลัง ของความชั่วร้ายโอ้โหเฮ้ย ชิบหายน้อง โอ้โห เฮ้ย ร่างของเขาครับ โอ้โห กลายเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะกลิดเนี่ยเป็นแบบ น้อยเลยครับดูดิ โอ้โห โคตรเท่ว่ะ อ่ะ โอเคครับประมาณนี้นะสำหรับ voice นะครับและ แล้วครับเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายครับพี่จิ๊บจะทำการ mix mod horror โดยจะเลือกเอาเฉพาะตัวโหดๆที่พี่จิ๊บชอบแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่า เมื่อ mix ออกมาแล้วจะเป็นเพลงแนวไหนยังไงครับไปดูกันนะ โอเคครับพี่จิ๊บ mix ออกมาประมาณนี้นะเลือกยากมากครับเพราะว่าตัวละครเด่นๆเยอะมากเลยนะน้องๆไม่รู้จะ คัดใครออกนะโอ้โหเสียดายมากครับ จริงก็อยากจะเอานี่ใส่เข้ามานะ ดูดิฮะ โอ้โห คือโหดทุกตัวแล้วจะบอกว่าพี่จิ๊บ รู้สึก ถูกใจ mod นี้นะครับตรงที่เขากล้าเอาตัวของ ลำตัวนะเขาเรียกว่าลำตัวนะลำตัวของเหล่า Sprunki มาใส่ให้มันดูแบบดูมีแขนมีขามีตัวมีชุดอะไรเงี้ยนะและอีกอย่างที่เขาทำได้ดีนะครับการ reskin ทำได้สวยมากครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Sprunki REJOYED นะครับ mod นี้ไม่ธรรมดาจริงๆฮะออกมาแป๊บเดียวยอดวิวเยอะมากนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเล่นนะก็พี่จิ๊บทิ้งลิงก์ไว้นะครับใครอยากเล่นก็กดเข้าไปเล่นได้นะครับผมเอาละคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง pjibgamer นะใครชอบ Sprunki หรือ Incredibox Mod อื่นๆหรือเกมอื่นๆก็แนะนำได้นะครับผมเอาละคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเลยครับวันนี้ ไปพร้อมกับเหล่า Sprunki ครับ บ๊ายบายครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ